โอ้ยน่ากินมาก พี่
อะไร
เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกินอะไรกันต่อดีอะ
น้ำแข็งใสไหม
อะไรที่มันมันๆหน่อยพี่
มันเหรอ เออถั่วไหมถั่ว กินถั่ว ถั่วก็มันสุดแล้วพี่ว่านะ
อารมณ์เสียจริงเลย
ไปรีบกินเดี๋ยวไปกินน้ำแข็งใสไปกินถั่วอีก
ให้ตอบอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
กินอะไรที่มันไม่ใช่ข้าวอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบ
ไม่ใช่ข้าวกับผลไม้เลย
ที่มันมันๆหน่อยอะพี่เออ
ทำไมมันเดือยหน่อยอยากกินมันเดือยหน่อย
เอางี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราไปหาอะไรกินในห้องกันนู้นเห็นไหมห้องพัก24 ชั่วโมงนู้นพี่มีป้ายด้วยนู้นเห็นป้ายไหม
อ๋อ
โอเคไหม
มีอะไรกินเนี่ยเหรอนั่นพี่ว่าไปร้านอาหารดีกว่าไหม
โอเคโอเค กินแคบหมูก็ได้วะ
ก็ในห้องมันจะมีอะไรกินล่ะร้านอาหาร